น่ะน่ะ
มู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  มูอะไรเนี่ย
ลูกบอลโชว์ให้ป้าเล่นด้วยไง
โชว์แม่ก่อนโชว์แม่ก่อนดิโชว์แม่ก่อน
ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาโชว์แม่เลยอุตส่าห์ไปหาให้
โอ้โหแม่เลยเอาไปโชว์แม่ก่อน
อุตส่าห์ไปหาลูกบอลให้ คาบอยู่ในปากโอ้ร้าย
กัดฟันแล้วยังงูให้ได้เหรอฮะ ดูแม่ดูให้แม่ดู
ชอบจริงๆลูกเนี้ย
มูมู
นั่งป้านั่งป้านั่ง
อะไรนะ
ค่ะเพลินเวียนหัว แฟนคลับเขาจะเวียนหัว เออ
มูมูมู แล้วมันก็มาอย่างเงี้ย
อ่ะถ่ายมุมนี้มั่ง อ่ะไม่ต้องขึ้นมาล่ะ
ดีดีเออลงไปนั่งลงนั่งข้าง
<laughs> จะได้ไม่กัด
แม่ไม่กัด มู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 
เอารักป้ายัง
รักว่าเออเนี่ยแหละรักงี้เหรอ
โอ้โห
รักงี้เหรอ ฮะรักงี้เหรอดูดิ
อยู่สวัสดีค่ะนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คาบเองนะเนี่ยไม่ได้จัดให้มันนะ
นี่จัดนิดนึงตรงนี้
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้วทีเนี้ยซวยแล้วป้า
อะไรอะไรว่าปากว่าง ปากว่างแล้ว
ปากไม่ว่าปากว่างโดนละ
อุ้ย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  มูมูมู
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย ฮะ เล่นอะไรกันตกที่นอน เอ้าเอ้าเอ้า
ไปก็ละ
ตลกตลกตลกแล้วค่ะเพลินตลกแล้ว
อะไรอะไร อะไร
ตลกแล้วค่ะเพลินตลกแดก อุ้มไม่ไหวแล้วมั้ง
ทำไมไม่ไหว ทำไมไม่ไหว ไหวอยู่แล้ว
สวยแล้วทีเนี้ยปากว่างแล้ว
ไหวอยู่แล้ว ไหวอยู่แล้ว ครับ อะไรฮะจะกระโดดใส่ทำไม
เอ้ย
จะกระโดดทำไม เหนื่อยแทน ไม่เหนื่อยหรือไง
นั่งขาแบะจัดขาหน่อย เออเอาทิ้งเลย เนี่ยเล่นเท้ามันออกทีวีเอ้ยออก จะออกคลิป
ครับ นับนะ นับหนึ่งสอง
มันจะเข้าขึ้นตัก <laughs> อะไรเนี่ย ตัวก็ไม่เล็กแล้วเดี๋ยวก็หงายท้องอีก
ดูสิไม่ขึ้นตักหรือขึ้นหัวดูไม่ออก
อะไรเนี่ยคะเพิร์น
ฮะ อะไรอะครับเพื่อน
ฮะให้ป้าไปอาบน้ำก่อนปะลูกปะปะแม่จะปูที่นอนเอาผ้าปูออกละ จะนอนละแม่ปิดคอม
ปากมากอะงับไป
แม่ปิดคอมละ
งับไปสิ เนี่ย โอ้ย ไปนู่นนู่นลูกบอลนู่นลูกบอลนู่นลูกบอลลูกบอลลูกบอล
ไปให้ป้าไปอาบน้ำก่อนไปอาบน้ำก่อนไปโอเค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 
เคที่ไหนล่ะ ดูมัน หู มันกัดก็ไม่ได้เจ็บอะไรแต่มัน
ดูมันนะ ตบสักทีดิ
ตบยิ่งขึ้นใหญ่เลยนะ
<laughs> พอละพอละ